และสำหรับใครที่หาร้านเติมเกมราคาถูก ฝากเอาไว้ Over Top Up ถูกกว่าเติมเอง รับรองปลอดภัยแน่นอน อย่าลืม Over Top Up ไปเติมกันได้เลยครับ วันนี้อยู่กับนี่ครับ ROM นะครับคลาสสิกแต่ว่าผมเข้ามาพาทุกคนดูเซิร์ฟ Eternal Love ครั้งสุดท้าย เพราะว่าวันนี้เราจะพูดว่าทุกคนไปฟาร์มเนี่ย เดี๋ยวเซิร์ฟเปิดตอน 10 โมงเนี่ย ผมรู้ว่าถ้าทุกคนมาดูคลิปเนี้ยหาอะไรดูก่อนเซิร์ฟเปิด closed beta แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมก็ทำคลิปที่มีสาระมาให้อย่างเช่นเคยนะครับ ผมตั้งใจว่าถ้าคลิปมันสั้นก็อย่างน้อยให้มันมีสาระที่สุดนะครับอ่ะแล้วถามว่าวันนี้จะทำอะไรดี วันนี้เนี่ยผมจะวิ่งพาไปดูเลยว่าในช่วงเลเวลเนี่ยทุกคนเนี่ยควรจะฟาร์มตัวไหนเนี่ยมีคนทำไกด์เยอะแล้ว แต่ยังไม่ได้มีรายละเอียดมากนะเกี่ยวกับเรื่องของการ์ดใช่ไหมครับอ่ะถ้าบางคนเนี่ยไม่ได้รีบร้อนมาก อยากจะฟาร์มแล้วได้การ์ดที่มันดีด้วยเนี่ยในแต่ละช่วงเลเวลเนี่ยใช้ฟาร์มที่ไหนดีนะครับ เอาช่วงแรกก่อนเลยนะครับเราเก็บเลเวลมาเนี่ยเราเดิน quest เราจะเลเวลมัน 20 ไปลาย27 27 เนี่ยเงื่อนไขของเกม Ragnarok Eternal Love เนี่ยหรือว่า Ragnarok ROM Classic เนี่ยมันจะห่างมอนได้แล้วคุ้ม EXP เนี่ยมันจะไม่เกิน 40 เลเวลใช่ไหมครับ พอมันไม่เกิน 40 เลเวลเนี่ยผมก็จะต้องไปหาข้อมูลมาให้ทุกคนว่า เฮ้ย แล้วตัวไหนเนี่ยที่มันไม่เกิน 40 เลเวลแล้วมันการ์ดดีล่ะใช่ไหมครับอ่ะไปตัวแรกก่อนเลย ไม่บอกก็ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะครับ ตัวแรกคือมิโนลอสนะครับมิโนลอสเนี่ยเป็นการ์ดที่ โอ้โห ผมเปิดให้ดูทุกอาชีพมันใช้หมดอะล่าบอสอะถูกไหมเนี่ยมันเป็นการ์ดวัวที่ตีขนาดใหญ่แรงขึ้น แล้วก็ฝากสมุดก็ได้เรื่องของการเจาะเกราะด้วยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นการ์ดที่จำเป็นอยู่แล้ว โดยมิโนลอสเนี่ยจะเลเวลอยู่ที่ 64 แปลว่าทุกคนเดิน quest เสร็จทุกคนสามารถเก็บมิโนลอสได้เลยนะครับอ่ะมิโนลอสเนี่ยเลเวล 64 วิธีการเดินทางไปก็ให้เดินทางไปที่ในส่วนของมอร็อกพีระมิดนะครับ พีระมิด แล้วก็ถ้าหากว่ากดตรงนี้มันยากก็ไปกดที่โลกแผนที่กดไปที่พีระมิดนะครับ โดยการกดไปที่พีระมิดตรงซ้ายมอร็อกนะ กดไปที่พีระมิดพีระมิดเนี่ยมันจะมีมิโนรอสอยู่นะครับ ถ้าหากว่าดูดีๆตรงแผนที่โลกนะกดไปที่พีระมิดนะพีระมิดเนี่ยมันจะมีชั้น2ซึ่งจะมีมิโนรอสอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งจะมีบอสด้วยนะ ชั้น 3 ก็มี ก็ฟาร์มตรงนี้ก่อนนะครับ จะเห็นว่ามิโนรอสเนี่ยมันจะอยู่ที่เลเวล 64 แบบนี้จะเลเวล 64 68 ก็ฟาร์มไป ฟาร์มไป กับอีกตัวหนึ่งครับ ถ้าหากว่าคุณเล่น Monk อ่ะ แล้วคุณไม่ได้อยากรีบร้อนอะไร แต่คุณมองว่าการ์ดวัวเนี่ยมันตกยากผมคงไม่ได้หรอกพายอนเนี่ยก็เข้าไปที่พายอน Cave ทุกคนจะไปที่ชั้น 2 เนี่ย ทุกคนจะเห็นโซฮีเห็นปะชั้น 3 ก็ได้ โซฮีเนี่ยการ์ดเนี่ยมันบวก SP ถูกปะ ทุกคนก็ไปฟาร์มเนี่ยในช่วงหลังจากเดิน quest แรกเสร็จนะ ในสายของ Acolyte เนี่ยก็จะมีในส่วนของการ์ดที่จำเป็นมากๆนะโดยโซฮีจะบวก Max SP 15% ทำให้ Monk เนี่ยต่อยได้แรงและที่สำคัญนะอาชีพอื่นก็ใช้ได้เพราะว่ามันฟื้นฟู SP จะใส่ฟาร์มไปก่อนก็ไม่มีปัญหาแล้วปลดล็อกเนี่ยก็บวก SP อีก 20 ซึ่งถือว่าเป็นการ์ดที่ค่อนข้างที่จะดีไม่ใช่แค่ดีอย่างเดียวคือขาดไม่ได้เลยดีกว่านะสำหรับสายอาชีพ Monk หรือชูล่านะครับหรือชูล่านะครับอ่ะพอเสร็จตรงนี้แล้วเนี่ยทุกคนจะเลเวลประมาณ40 42 ทุกคนก็จะได้ฟาร์มการ์ดต่อไปนะครับซึ่งการ์ดต่อไปที่ผมแนะนำแบบฉับไวเนี่ยก็คือการ์ดมังกรเขียวนะครับโดยทุกคนก็จะเดินทางไปที่กิฟเฟนนะครับกิฟเฟนเนี่ยทางซ้ายการ์ดเฮมเอาสเกิร์ตเนี่ยมันจะมี map นี้อยู่แล้วก็จะมีมอนที่ชื่อว่าเฟลัสนะครับ F E R U S เป็นมังกรตัวนี้นะครับเป็นมังกรตัวสีเขียวตัวใหญ่นะไม่ใช่ตัวเล็กนะถามว่าทำการ์ดนี้มันดีเหรอพี่มันก็ได้เลเวลดีอันเนี้ยจะได้เลเวลดีกว่ามอนหาการ์ดทั่วไปทุกคนจะเห็นว่าการ์ดของแท้งเนี่ยจะนิยมเป็นอย่างมากเนื่องจากว่าบวกเลือด 10% ในส่วนรองเท้าซึ่งเยอะมากมากมันไม่น่าเชื่อที่ผมจะบอกว่ามันเป็นการ์ด end game ได้เลยอะทุกคนสามารถใส่เป็น end game ได้เลยถ้า drop มานะจะใส่เป็นในสายของ Swordsman ก็ได้จะใส่เป็นในส่วนของพีทเขาก็ใส่กันอยู่ดีนะไปดูการ์ดบอสมูนไลท์กับเอ็ดการ์ทุกคนหาไหวก็แล้วไปแต่ถ้าคุณไม่ใช่ต่างขนาดนั้นอ่ะการ์ดเฟลัสเนี่ยมันการ์ด end game แล้วมันเลเวล 82 ทุกคนเลเวล 42 ทุกคนไปฟาร์มได้แล้วได้ EXP เยอะด้วย และเป็นธาตุดินฟาร์มไม่ได้ยากอะไรกินธาตุได้นะครับการ์ดเฟลัสทุกคนฟาร์มไปเลยได้จนถึงเลเวลเท่าไหร่ล่ะ 60 เลยก็ยังได้ไม่เป็นอะไรอ่ะนะจังหวะมันจะ drop ก็ย้ายนะครับแล้วถ้าเผื่อ drop อีกอ่ะแล้วผมจะย้ายไปไหนดีพี่ก็ไปฟาร์มเลเวลก่อน นะฟาร์มเลเวลไปจนถึงเลเวลประมาณ 47 ก็ได้ถ้ามัน drop นะแต่มันคงไม่ drop เร็วอ่ะให้ถึง 50 60 อ่ะเลเวลฟาร์มไป ฟาร์มน้องมังกือไปได้จนถึงระยะหนึ่งอ่ะถ้าสมมุตินะ ผมเพิ่มให้ถ้าการ์ดมัน drop เร็วถ้าสมมติทุกคนดวงดีจะไปฟาร์มที่ไหนดีใช่ป่ะผมจะเดินทางไปนี่เลยผมจะเดินทางไปที่ Underbaran นะครับ Underbaran เนี่ยมันจะมี Clock Over นะครับตรงเนี้ยมันจะมีในส่วนของ Bard Holy นะครับ Bard Holy เนี่ย มันได้ EXP เยอะนะครับมันได้ EXP เยอะ Bard Holy เนี่ยมันจะEXP เนี่ยผมเช็คละผมนั่งเช็คให้อยู่ Bard Holy เนี่ยจะอยู่ที่ มันจะมากมาก ในส่วนของ base มันจะเยอะนะครับ base มันจะเยอะถ้าหากว่าเทียบกับตัวอื่นๆเนี่ย Bard Holy เนี่ยได้ 2,700 base EXP นะครับแต่ถ้าหากว่าอย่างเช่นคาริสเบิร์กเนี่ยจะได้ 2,200 กาลาดจะได้แค่ 2,000 อย่างเงี้ยหรือตัวที่เลเวลสูงกว่า Bard Holy เนี่ยอย่าง Elder อย่าง Wanderer เนี่ยก็ไม่ถึง 2,700 สักตัวเลย job อาจจะน้อยหน่อยแต่ว่าเลเวลเร็วเนี่ยมันทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะ ไปลงไอ้ดันพวกนี้ได้เข้าใจปะดันพวกเลเวล 40 50 60 70 80 มันทำให้ทุกคนเนี่ยเร่งไปเลเวล 80 ได้อย่างเร็วบาร์โฮลี่เนี่ยเลเวล 93 ทุกคนฟาร์มได้ตั้งแต่เลเวล 53 เลย ถ้าดวงดี drop การ์ดมา เราฟาร์มบาร์โฮลี่ไปก่อน แล้วเราฟาร์มบาร์โฮลี่ไปถึงเมื่อไหร่ดี อันนี้ก็ออกเลดี้ก็ได้นะ ถ้าใครอยากได้ job นะครับ พอบาร์โฮลี่ไปจนถึงเลเวลประมาณ 59 หรือว่าแล้วแต่ว่าจะฟาร์มถึงเท่าไหร่ ถ้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องของ base อยากไป job ด้วย ผมแนะนำให้ไปออกเลดี้ครับ อ่ะทีนี้ถ้าหากว่าบาร์โฮลี่เสร็จเลเวลขึ้นมาประมาณนึงเนี่ย ก็กดไปที่ Clock Tower ชั้น B1 แทนนะ จะมีออกเลดี้ให้ฟาร์มอยู่นะครับ ก็สามารถลงไปฟาร์มได้นะครับ จะมีตัวที่แบบว่าเลเวลเยอะมากๆอย่างออกเลดี้อยู่ ทีเนี้ยพอทุกคนฟาร์มออกเลดี้เสร็จใช่ไหมผมขอกลับมาเรื่องของการ์ดนะ การ์ดเนี่ยถ้าหากว่า จะฟาร์มในส่วนของ เลเวลด้วยเนี่ย ตอนเนี้ยนะ เราอ่ะก็จะเริ่มไปแมกมาแล้วถูกป่ะในช่วงของแมกมาใน closed beta เนี่ยใครไปแมกมาได้เร็วเนี่ยก็ถือว่าเลเวลค่อนข้างที่จะเร็วแล้วนะครับ ก็เราไปในส่วนของจูโน่ใช่ไหมขึ้นไปที่จูโน่ก็จะมี map ต่างๆเนี่ยให้ฟาร์มนะครับ จะเห็นว่ากดไปที่จูโน่จะมี Inbox Field เนี่ยจะมีฮาร์ปี้นะครับ การ์ดฮาร์ปี้เนี่ยผมบอกเลยว่าแม้ว่าจะเป็นตัวฟาร์มแต่จำเป็นมากๆเลยนะครับอ่ะผมพาไปดูการ์ดฮาร์ปี้ก่อน การ์ดฮาร์ปี้เนี่ยในสาย Magician หรือว่านักเวทเนี่ยก็ต้องเรียกบอกว่าใช้กันทุกคนนะครับ ไม่ใช่แค่Magician หรือว่าจอมเวทอะนะ Knight ก็ต้องใช้เพราะว่าทุกๆ INT ได้ MATK อย่างเงี้ยมันโคตรจะโกงเวลาทำเป็นดาวอ่ะบวก INT บวก MATK เห็นไหมไม่ใช่ Magician อย่างเดียวนะ สมมติว่าถ้าคุณเล่น Knight อ่ะคุณก็ต้องตีเป็นดาบดาวตก คุณก็ต้องตีเป็นสายคีคุณต้องใช้ MATK ผมทำคลิปไว้ให้แล้วอ่ะใช่ไหมเพราะฉะนั้นการ์ดฮาร์ปี้เนี่ยโคตร rare และต้องทำให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นคุณกดไปที่ map นะครับ กดไปที่ด้านบนด้านใต้จูโน่นะ แล้วก็นี่นะครับ ไปฟาร์มฮาร์ปี้ธาตุลมกินธาตุดินเอาเนอะเสร็จแล้วถ้าคุณจะเล่น Knight สายพ่นอีก สมมติคุณ drop ฮาร์ปี้แล้วคุณดวงดีโคตรๆเลยอ่ะคุณ drop คุณก็ไปกดที่แมกมา dungeon ชั้น 1 ก็จะมีการ์ดสายคีอย่างน้องม้าไฟชั้น 2 ก็จะมี Dark Fire Elf Fire Elf เนี่ยบวกพ่นไฟแรงขึ้น 10%ถ้าคุณเล่น Knight สายพ่น จะพาไปดูก็แล้วกันนะครับ ผมพยายามจะให้คลิปนี้มันสั้น แล้วก็พยายามจะลงคลิปที่มันมีสาระให้ดูง่ายๆ เวลาเข้าห้องน้ำอะไรแบบนี้เนี่ยครับ ทางฝั่งของ Fire Elf เนี่ย Dragon Breath แรงขึ้น 10%เลยอ่ะ แล้วก็มันโกงเลยถ้าหากว่าคุณเล่น Knight สายพ่นคุณบวกใส่เสื้อไปพ่นแรงเลยครับ ย้ำว่ามันใส่ได้แค่ Knight เลยอ่ะเห็นปะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยฟาร์มฮาร์ปี้เสร็จถ้า drop ก็ไปต่อแมกมาชั้นต่อไปเลย เพราะฉะนั้นคุ้มมากๆนะครับคุ้มมากๆฮาร์ปี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ drop ง่ายนะ เท่าที่ผมฟาร์มมาครับเออแต่ว่าถ้าคุณเล่น Knight สายพ่นคุณไป Fire Elf นะครับ แต่ถ้าหากว่า มันไม่ได้เล่น Knight พ่นทำอะไรอ่ะพี่มันผมไม่ได้เล่น Knight พ่นอ่ะใช่ป่ะมันก็ไปฟาร์มในส่วนของ ผมพากลับไปที่เมืองก่อนแล้วกัน นะครับผมพากลับไปที่พอนเทล่าก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูตลาดการ์ดในส่วนของม้าเนี่ยเมื่อกี้เราใส่การ์ดรองเท้าเราฟาร์มไปแล้วผมเลยไม่ขี้เกียจพูดนะครับคือรองเท้าเนี่ยเราใส่ในส่วนของ มังกรหรือไม่ก็โซฮีใช่ป่ะถ้าเราเล่นสาย PVP ก็มีเลือดแล้วหรือถ้าเล่น Monk เราก็มีในส่วนของ SP แล้ว
市場は常に変化している。ね。
แต่ถ้าทุกคนแบบว่า ไม่อยากฟาร์มการ์ด Fire Elf อ่ะใช่ไหมผมก็เลยบอกว่าถ้าคุณเล่นแอดอ่ะถ้าทุกคนเล่นแอดอ่ะทุกคนเล่นฮันอ่ะทุกคนก็ไปฟาร์มการ์ดบวก move speed กับ AGI ได้นะครับปลดแล้วบวก MATK ฟาร์มได้นะครับย้ำอีกรอบนึงนะผมย้ำอีกรอบนึงผมหวังว่าคลิปสั้นๆอย่างเงี้ยจะมีประโยชน์นะครับ อ่ะกดไปที่โลกนะครับในส่วนของช่วงแรกนะครับเดิน quest เสร็จเลเวล27 28 29 30เนี่ยเดินทางไปที่พีระมิดนะครับชั้น2เนี่ยก็จะมีมิโนลอสให้ฟาร์มชั้น3จะมีวัวให้ฟาร์มถ้าจะฟาร์มแบบเอาการ์ดกะรวยนะส่วน Monk เนี่ยถ้าหากว่าขี้เกียจไปคนเยอะผมไม่รู้เซิร์ฟเปิดจะคนเยอะไหมนะแต่ถ้าคนเยอะเนี่ยก็สามารถที่จะไปฟาร์มการ์ดที่ตัวเองต้องการได้นะครับเดินทางไปสู่ของพายอนนะแล้วก็ไปพายอนเคลฟชั้น2ชั้น3เนี่ยก็จะมีโซฮีให้ฟาร์มเช่นกันก็ลดหลั่นกันไปนะครับฟาร์มวัวคุ้มกว่านั่นแหละจะได้ base เยอะด้วยนะครับส่วนโซฮีเนี่ย67โซฮีจะได้ในส่วนของ job มากกว่าวัวนะเพราะมันฟาร์มได้หมดถ้าหากว่าไม่ซีเรียสอะไรนะครับฟาร์มโซฮีฟาร์มวัวไปสักพักหนึ่งก็เดินทางไปสู่ Glastheim Outskirts นะครับ Glastheim Outskirts จะมีมังกรเฟรัสอยู่ซึ่งเป็นการ์ด end game สำหรับสาย tank สาย sup สาย priest สาย knight สาย crusader paladin นะครับแท้งก็ต้องใส่การ์ดนี้รวมถึง rogue สายปลดนะครับใช้ได้ยาวๆเช่นกันนะครับและถ้าเกิดดวงดี ถ้าเสร็จก็สามารถจะเดินทางไปกราสเฮมไปฟาร์มในส่วนของ เลดิกได้ถ้าไม่ซีเรียสอะไรแต่ผมแนะนำว่าให้ไปเอาเลเวลดีกว่าก็คือเดินทางไปในส่วนของอันเดอร์บาลันเดินทางไปในส่วนอันเดอร์บาลันเสร็จไปฟาร์มบาร์โฮลี่ก็ได้บาร์โฮลี่เสร็จเลเวลถึงในส่วนของ59ก็ไปฟาร์มในส่วนของออกเลดี้ออกเลดี้ฟาร์มแป๊บหนึ่งให้เลเวลเด้งขึ้นมานะครับออกเลดี้ฟาร์มให้เด้งขึ้นมา Dark Elf เนี่ยจะเลเวล112มันลำบากน้องม้าไฟเนี่ยจะเลเวล110แปลว่าทุกคนอ่ะต้องเลเวลสัก70อ่ะถึงจะฟาร์มได้ถูกไหมครับก็ฟาร์มพวกนี้ยาวๆไปก่อนแต่ฮาร์ปี้เนี่ย109เลเวล69ก็เดินทางไปเลยครับ69เดินทางไปที่ใต้ยูโน่นะครับใต้ map ยูโน่จะเจอฮาร์ปี้ฟาร์มยาวๆไปเลยจนกว่าการ์ดจะ drop หรือว่าจะฟาร์มแวะไปฟาร์มม้าไฟแวะไปฟาร์ม Dark Fire Elf ก็ได้แค่นี้จบ closed beta ทุกคนก็สามารถได้การ์ดที่ต้องการแล้วส่วนหนึ่งแล้วก็เอาเวลาที่เหลือไปฟาร์มตัวที่ต้องการก็ได้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับผมปกติชอบทำคลิปยาวนะแต่ว่าคลิปสั้นอย่างเงี้ยแล้วทุกคนชอบอ่ะก็กดไลค์กดคอมเมนต์แจ้งมานะว่าโอ้ยพี่ดีเอามาบ่อยๆเลยคลิปสั้นๆความรู้แบบเร็วๆอ่ะผมเข้าไปนั่งห้องน้ำแล้วผมฟังอ่ะผมกินข้าวแล้วผมฟังได้ความรู้เร็วดีจัดมาเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เม้นบอกผมได้ว่าชอบหรือเปล่า ว่าบางทีทำคลิป30นาที40นาทีทุกคนดูไม่ทันใช่ไหมก็อันนี้ใช้ตอนขับรถตอนอะไรได้ตอนแบบนั่งรถเมล์นั่งรถตู้อะไรก็ได้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับฝากไว้ด้วยครับ
遥か未来へ今駆け出したんだ。まだ見ぬ不安すら全て越えて、あの日描いた僕が僕であるために、いつの日か。